ทำอะไรอร่อย เรื่องสั้นบันเทิง คุณแม่กับลูกสาวอีกสองคน พากันเข้าครัวทำอาหาร ต่างช่วยกันทำและคุยกันไป เตรียมอาหารไว้รอทานร่วมกัน พออาหารใกล้จะเสร็จ คุณแม่นึกขึ้นมาได้ว่า ยังมีสตรอเบอรี่สดอยู่อีก แม่ถามลูกว่าทำอะไรจึงจะอร่อย พี่สาวตอบว่า แบ่งมาทำโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ และตำพริกเกลือมาจิ้มค่ะ แม่หันมาถามน้องสาวอีกคน เธอละทำอะไรจึงจะอร่อย น้องสาวตอบอย่างมั่นใจ ต้องกินค่ะ จึงจะรู้รสอร่อย